ครับสวัสดีครับพบกับผมโชกุนทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะครับคลิปนี้นะครับผมจะพามาชมที่ดินแปลงใหญ่ทำเลดีนะครับอยู่ติดถนนคอนกรีตขนาด 2 ช่องจราจร ที่ดินแปลงนี้มีหน้ากว้างอยู่ติดกับถนนคอนกรีตถึง 61 เมตรและมีแนวลึกจากหน้าแปลงที่ดินจนถึงท้ายแปลงที่ดินถึง 158 เมตรด้วยกันครับ ครับสวัสดีครับพบกับผมโชกุนทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะครับคลิปนี้นะครับผมจะพามาชมที่ดินแปลงใหญ่ทำเลดีนะครับอยู่ติดถนนคอนกรีตขนาด 2 ช่องจราจร ที่ดินแปลงนี้มีหน้ากว้างอยู่ติดกับถนนคอนกรีตถึง 61 เมตรและมีแนวลึกจากหน้าแปลงที่ดินจนถึงท้ายแปลงที่ดินถึง 158 เมตรด้วยกันครับ ที่ดินแปลงนี้ เจ้าของที่ดินได้ทำการรังวัดปักเสาคอนกรีตพ่นสเปรย์สีแดงพร้อมหลักหมุดของกรมที่ดิน ไว้ครบทุกทิศแล้วนะครับสามารถ เห็น แนวเขตได้อย่างชัดเจน ที่ดินแปลงนี้มีรูปแปลงเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า สามารถดูได้จากภาพถ่ายมุมสูงของเราได้เลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้เหมาะสำหรับการทำ บ้านสวน การปลูกพืช การทำโคกหนองนานะครับ สำหรับดินของที่ดินแปลงนี้จะเป็นดินร่วนปนทราย สามารถทำการเพาะปลูกได้อย่างดีเลยนะครับ ไฟฟ้าประปาเพื่อนบ้านอยู่หน้าแปลงที่ดินแล้วนะครับสำหรับเอกสารสิทธิ์ของที่ดินแปลงนี้จะมีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง เนื้อที่ 5 ไร่ 3 งาน 16 ตารางวาครับเจ้าของที่ดินต้องการขายยกแปลงในราคาไร่ละ 200,000 บาท ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่บ้าน หนองอ้ายแหนบ หมู่ที่ 8 ตำบลโนนประดู่ อำเภอสีดา จังหวัดนครราชสีมาครับ และทางด้านหลังของแปลงที่ดินของเราจะอยู่ติดกับสระน้ำสาธารณะมีเนื้อที่อยู่ที่ 24 ไร่ด้วยกันครับ ที่ดินแปลงนี้อยู่ห่างจากตัวตำบลโนนประดู่มาเพียง 3 กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ อยู่ห่างจากตัวอำเภอสีดา โลตัส บิ๊กซี และสถานที่สำคัญต่างๆ ของอำเภอสีดามาเพียงแค่ 9 กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ และอยู่ห่างจากตัวอำเภอ บัวใหญ่มาเพียง 12 กิโลเมตรครับ ที่ดินไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมเพราะอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง 160 เมตร และที่ดินแปลงนี้อยู่ห่างจากตัวเมืองโคราช 75 กิโลเมตร อยู่ห่างจากกรุงเทพมหานคร 315 กิโลเมตรครับ ขอเน้นย้ำอีกครั้งนะครับว่า ที่ดินแปลงนี้มีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง เนื้อที่ 5 ไร่ 3 งาน 16 ตารางวา เจ้าของที่ดินต้องการขายยกแปลงในราคาไร่ละ 200,000 บาท หรือยกแปลงทั้งหมดในราคา 1,150,000 บาทครับ ที่ดินจะอยู่ต่ำกว่าถนนคอนกรีตหน้าแปลงที่ดินประมาณ 30 เซนติเมตรครับสำหรับท่านใดที่สนใจจะมาสร้างบ้านทำที่อยู่อาศัยนะครับ ก็สามารถมาถมดินเพิ่มมานิดนึงได้นะครับ ที่ดินแปลงนี้อยู่ห่างจาก ถนนมิตรภาพหมายเลข 2 มาเพียง 3 กิโลเมตรครับ และอยู่ห่างจากถนนลาดยางเส้นหลักหมายเลข 202 มาเพียงแค่ 4 กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ หากท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร 0814133164 หรือ ID Line @pakin999 สำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ